ก็จากนี้ไปนะครับจะขอ นำแหล่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสันติธรรมประภัสหรือหลวงพ่อสงบ แห่งวัดใหม่อัมพวันซึ่งท่านได้ถึง มรณภาพละสังขาร ไปเมื่อเช้าของวันที่ 6 นะครับกันยายนเวลาตี 5 เศษ กระผมเองซึ่งในฐานะที่ ก็เคยได้นำบทประพันธ์แหล่ของท่าน ได้นำมากล่าวชี้แจงแสดงสมัยที่เป็นพระนักเทศน์บ่อยๆวันนี้ทราบข่าวก็ได้ความรักอาลัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยได้ ขอนำบทประพันธ์ที่หลวงพ่อท่านได้ประพันธ์เอาไว้นะครับเป็นแหล่โคราช วันนี้เป็นแหล่กรรมฐานนะเป็นการบูชาพระคุณของหลวงพ่อด้วย นะครับก็เพื่อไม่ให้บทประพันธ์นั้นสูญหายไปนะครับก็จะนำเป็น แหล่เรื่องกรรมฐานให้ทุกท่านได้สดับรับฟังเป็นทำนองโคราชนะครับ มา จะยกเค้ามูลในเรื่องคุณโยมมิ คอยฟังที่นโยมเจ้าศรัทธา คือคนเก่าๆได้บอกเล่าติดกันอยู่นอกตำนานในพระศาสนา โยมมีแกก็เท่าไม่เคยเอาศรัทธาชีวิต เกิดมาแกโง่เหลือประมาณ ความโง่ของแกมากแน่ ด้วยกรรมชักแกมาพระเทศแหล่ปุจฉาจำไม่ได้ดอกโยมฉัน พระก็บอกจำเอาหน้าโยมหน้าเทศสอนมาก็นานแกคู่ไม่ทันจำไม่ได้จักที มีพระเทศแกก็ไป ทั้งแถวในแถวป่าฟังไป ฟังมาแกจำได้แต่มีมา จำได้แกก็ท่องปันอึงร้องน้ำหัวทีไปทางไหน ก็มิมิ มิมิผัวบอกว่าบ้าใหญ่แล้วแม่มึง จะตักน้ำก็มิมิ จะหุงข้าวก็มิมิผัวเลยหน้าถอดสีก็แลดูเมียสึง ฟังเทศมากเทศไม้ปะบาใหญ่ละแม่มึงในว่าบุญเป็นที่พึ่งทำไมมาทำให้ที่พัง จากน้ำทุ่งน้ำมาอาบมา ผัวพาไปอาบน้ำมนต์ไปทุกแห่งทุกคนคำว่ามิก็ไม่ห่าง ตื่นเช้าก็นำเมียเร็วถือหิวพะรุงพะรังเดินตำลู่ตามทางไปหลายวัดเต็มทนไปหาหลวงพ่อคุณ ก็ใจบุญมันคงหลวงพ่อสำราญวัดหงท่านบอกไม่รู้แห่งหน หลวงพ่อดีหนองจอกงือท่านก็บอกว่าจนจนนะ ไปหาหลวงพ่อสน ก็นั่งนับแต่ซอง หลวงพ่อเย็นวัดโพ ข้านะโมไม่แพงหลวงพ่อนิยมวัดแจ้งก็ได้แต่นั่งจ้องแง หลวงปู่นิลคอนบุรีโยมมิก็ไปลองหลวงพ่อชมลำตะคองรดน้ำมนต์ก็ไม่คืน ผัวเป็นห่วงเป็นใย สุดวิสัยและปัญญาหมดหมอก็ไปหาสัตว์เสียจนคอหึน เต็มทีแล้วยายมิคา เห็นหนา จะไม่คืนทำไมมันบ้าหนามึนยิ่งเงินทองก็ไม่มี ก็อยู่มาวันหนึ่ง ผัวก็จึงน้อยนาง ป้ายายมินี่ต้องขาเสียให้พ้นทุกขี หากว่าขามันได้เอาเมียใหม่ให้มันดี ผัวเลยนอนสูบบุหรี่คิดหาเวลาจะฆ่าด้วยมีดด้วยปืนนะ ถ้าเราขืนทำไป พี่น้องใครๆก็ต้องรู้ว่าเราฆ่า เลยจะไปติดตารางในระหว่างชราแกไปจับงูมาได้งูมากงูไม้ทั้งเห่าดงเห่าปลวก ตำกอรวกในป่าเดินขยิมยิ้มมาว่ากูต้องได้เมียใหม่ มาห่อสุกไว้เรียบร้อย ยายมิไม่รู้อะไร พอคำลงก็มิมิ มิมิ หลับไหลพวกก็ได้เวลา แกงูเห่าเข้าหมอ ปิดฝามับเข้ามองพี่ไม่แกล้งจงห้องให้ผู้คนขอรา ให้ไปสู่สุคติเนออีแม่แก้วตาเกิดใหม่ก็อย่าบ้าเนยยายมิใจบุญ จะได้ไม่ต้องติดคุก เวลามันลุกหุงเข่าจำพวกงูเห่าต้องพากันร่วมหุ่นแน่ เอามือไปจกหมอเขา ต้องถึงคราวแล้วแม่คุณหวังขายายมิ ใจบุญผัวชกเต้นระบำ ส่วนยายมินอนหลับ ฝันว่าได้ทรัพย์ล้นเหลือมาทางใต้ ทางเหนือได้จนอิ่มจนนำ ฝันหาเพลงโคราชก็มาเล่นนะ ตอนผัวเต้นผัวรำมือฝันตั้งแต่หัวค่ำหลับมาจนตลอดคืน แต่พอแจ้งออกมา แกมิมิ มิมิไปหาหมอ เลยจับหางจับคอเป็นไม่ต้องข่มขืน งูกลายเป็นทองคำผัว รำตอนกลางคืน เมียมิมิ มิมิเอามายืนผัวเลยดังไอ้ยาง ก็ส่วนเมียปลอดภัย แต่แปลกใจของผัว ให้คิดวนนะ คุณนัวก็แปลกใจเอานักหนา ก็งูเห่าแท้แท้ ไม่ใช่นกขุมนกกระทาทำไมยังมีค่ามากลายเป็นทองคำ หรือย้อนเมียได้มิ ยังได้โชคได้หมานอยากจะรู้หลักฐานจึงเรียกเมียเข้ามาถาม เมียก็วิ่งมิมิ มิมิแทบจะหัวขมำผัวเลยขอ มาตามพระบุญเห็นทันตน ฝ่ายเมียก็มิมิ สามีเลยมะมะจะไปไร ไปนาไปตามกรอกถนน จะเข้าตลาดเข้าเมืองไม่คุ้นเคืองกระมนมิกะมะสองคนไม่ต้องฟังเสียงใคร นี่ก็ย้อนโยมมิ แกยังมีทองมากลองจำไว้ เป็นหลักเนญาติโยมทั้งหลาย ก็ลองเอาตามเรื่อง เขาสักหน่อยเป็นไร ศพเพื่อจะได้ก็ทองคำทองดี ก็ดูอย่างโยมมี แกยังมีทองมากไปทางไหน ใครก็ทักมากลายเป็นเศรษฐี หรือญาติโยมมานั่งจะไม่หวัง รวยนี้ถ้าอยากคือโยมมิ ก็ต้องไปอาบน้ำมนต์ เท่านั้น แล้ว นี่ก็เป็นแหล่กรรมฐานหรือว่าแหล่ยายมิ นะครับก็เป็นนิทานปรัมปรา นะที่ชาวบ้านก็เล่าต่อๆกันมาก็มาเป็นบุคลาธิฐานได้ นะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อสงบท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้าน เป็นพระที่มีสติปัญญา นะก็ได้แต่งตามเรื่องตามราวมาร้อยแก้วร้อยกรองให้มาเป็นบทประพันธ์ เป็นแหล่ทำนองโคราชนะซึ่ง ทุกวันนี้ก็ หาฟังไม่ค่อยได้แล้ว นะครับเพราะว่าแหล่เก่าๆเหล่านี้ก็ นักเทศน์นักธรรมกถึกนะก็อาจจะ ไม่ค่อยได้จับ ได้หยิบขึ้นมา กล่าวได้บ่อยครั้งนักก็เลยอาจจะไม่ชินหู ดังนั้นก็ จึงได้นำบทประพันธ์นี้มาแหล่บันทึกเอาไว้ นะก็ช่วยติดตามด้วยนะครับทาง YouTube นะทาง Facebook Live ก็ดี นะครับก็จะนำผลงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้นำมา ได้บันทึกเอาไว้นะ จะได้ไม่สูญหายนะครับ ก็ผมก็ได้กล่าวตามที่พอจะมีความรู้นะ อาจจะไม่เก่งเท่าครูบาอาจารย์ หลายรูปหลายองค์หลายท่านก็ตามเถอะ แต่กระผมเองก็มีศรัทธาเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ท่านมีสติปัญญาในการแต่งเป็นทนิทำนองเอาไว้นะ ก็นำมากล่าวนะ ถวายโดยไว้อาลัยของพระเดชพระคุณท่านด้วย ที่ท่านได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ 6 กันยายน เวลาประมาณตี 5 เศษๆ นะครับ ปี 2564 วันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ